สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน พบกับลี่อีกแล้วนะคะ วันนี้ลี่ก็จะมารีวิวกระเป๋าค่ะ อีกหนึ่งใบที่ลี่มีนะตอนนี้เนาะ นั่นก็คือน้อง mcm x mini ตัว backpack ตัวนี้นะคะ น่ารักนะคะแม้จะมีสีแดง สีส้ม สีเหลืองตรงจุดๆ ตัวกระเป๋าหนังสีน้ำตาล แล้วก็ตัดด้วยหนังสีแดงแบบนี้ มือหนึ่งก็จะหนังแข็งๆ แล้วก็กลิ่นหอมมากๆเลยนะ เขาจะไม่มีตัวหมุดสีทองๆตรงนี้ค่ะทุกคน เหมือนเห็นรุ่นทั่วไปจะมีหมุดตรงนี้ทั้งสองข้างสังเกตเห็นไหม ตัวนี้จะไม่มีนะคะ เล็กน่ารักเหมาะกับคนตัวเล็กๆอย่างเราๆเนาะ ซึ่งถ้าใครดูรีวิวลี่หลายๆคลิปลี่ก็จะซื้อเน้นกระเป๋าใบเล็กๆ เขาก็จะมาพร้อมสาย อันนี้ยังไม่ได้แกะเลย สาย cross body มันสามารถคล้องเป็นแบบสะพายไหล่เส้นเดียวก็ได้ ใช้เส้นเดียวหรือสองเส้นก็ได้นะคะ สองเส้นสีแดงแบบนี้ จะเป็นอะไหล่ทอง การ์ด การ์ดใดๆ ต่างๆ นานา แล้วก็จะมีการ์ดที่บอกว่าเราซื้อวันไหนนะคะ อันนี้ลี่ซื้อช่วง สองพันยี่สิบ นี่แหละค่ะ แต่ยังไม่ได้ใช้เลย ซื้อเก็บไว้เผื่อได้แบบไปทริปไหนก็ใช้ ตอนนี้ สองพันยี่สิบเอ็ด แล้ว สกรีน mcm แบบนี้ ยา เราซื้อในร้านหิ้วใน ไอ จี นะคะ ก็จะมีอุปกรณ์ประมาณนี้ค่ะ เป็นกระเป๋าที่น่ารักและสามารถจุของได้เยอะมากๆ ใบหนึ่งเลยแหละ เปิดดูมันก็จะกว้างๆ กระเป๋าใบเล็กๆ card holder ข้างในอีกนะคะ สามารถเป็น pocket เล็กๆด้านใน อันนี้ลี่ยังไม่ได้ใช้จริงๆนะ เอามาแกะรีวิวให้ดูกัน กระเป๋าใบเล็กตรงนี้ เออ น่ารักอ่ะ เราจะใส่เหรียญใส่การ์ดใดๆ ใส่ของจุกจิก แล้วก็ด้านข้างตรงนี้ แหย่ของไปได้อีก ทั้งสองข้าง ใส่ของให้ดูเบื้องต้นก่อนเนาะ กระเป๋าใบเล็ก แล้วก็ power bank ยัดเข้าไป อืม ก็จะมีโทรศัพท์ iPhone หก แล้วก็จะมี iPhone X อ่ะ ใส่ไปเลยจ้ะ สองเครื่อง เริ่มหนัก กระเป๋าตังค์ใบยาวสามารถไหม เฮ้ย มันใส่ได้ทุกคน ใส่ได้แต่ปากมันโผล่นิดนึง คือสามารถ จับแบบยัดอย่างนี้ได้เห็นไหม กระเป๋าใบยาวนะ แต่ก็คือไม่แนะนำเนาะ เวลาดึงเข้าออกมันก็จะดึงออกยากนิดนึง แล้วก็ใช้เป็นกระเป๋าใบกลางใบเล็กเอานะคะ ตอนนี้เริ่ม เริ่มอวบอัดแล้ว แต่คือยังสามารถใส่อะไรไปได้อีก แต่ลี่ขอเอากระเป๋าใบยาวออก เห็นไหมยังมีพื้นที่ว่างของอื่นๆอีก เออพกแล้วแบบ คือถ้ามันหนักเราก็สะพายด้านหลังอะไรอย่างนี้ ใส่ของได้จุบอกเลยรุ่นนี้สำหรับใครที่กำลังดูแล้วก็ตัดสินใจอยากจะซื้อนะคะ ส่วนขนาดนะคะ ทุกคนอยากจะรู้ขนาดและขนาดที่จะ บอกคร่าวๆนะ กว้างตรงนี้แล้วก็สูงแล้วก็ลึกตรงนี้นะคะ กว้าง สิบเจ็ด เซนติเมตร สูง ยี่สิบเอ็ด เซนติเมตร แล้วก็ลึก เก้า เซนติเมตรนะคะ ถ้าตีเป็นนิ้ว ตรงนี้ เจ็ด นิ้ว สูง แปดจุดห้า นิ้ว แล้วก็ลึกที่ สามจุดห้า นิ้ว ราคาในช็อปที่ลี่ เอ่อ ลี่เช็คในเว็บเนาะ ก็จะอยู่ราวๆประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน ถึง สามหมื่น แล้วแต่รุ่น อ่า นี่ที่ลี่เช็คในเว็บ ก็จะมีตั้งแต่ สองหมื่นเจ็ดพัน ถึง สามหมื่น ทองเยอะกว่ามันก็จะแพงกว่านะคะ เป็น สามหมื่นสี่พันสองร้อย อืม จากตัวแบบปกติอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน ส่วนที่ลี่ได้มาก็คือจะเป็นร้านพวกหิ้ว ร้านพี ร้านใดๆที่ ไอ จี นะ ลี่ซื้อมาที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย หรืออาจจะมีถูกกว่านั้น หมื่นหกพันเก้าร้อย หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย แล้วแต่ก็จะเจอร้านนะคะ ส่วนที่ใครอยากได้ถูกจริงๆ ก็ต้องซื้อที่เกาหลีเห็นเพื่อนซื้อมาที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทในช็อปเลย แล้วก็เราก็จะได้อ่า แวต refund ด้วย ส่วนสาวกมือสอง ใครที่ชอบเล่นมือสองซื้อขายบ่อยอะไรเงี้ยไม่อยากขาดทุนเยอะ ราคาก็จะอยู่ประมาณแบบลี่เห็น หกพันเก้าร้อย ก็มีนะที่เขามาขายกันใน ไอ จี เนาะ แปดพัน เก้าพัน ไปจนถึงหมื่นต้นๆ หมื่นหนึ่ง หมื่นสอง หมื่นสาม แล้วแต่สภาพเลย อันนี้ถ้าลี่ใช้เบื่อลี่ก็จะขายเหมือนกัน ลี่ก็จะเอาไปใช้แบบแต่ละทริปอะไรอย่างนี้ แล้วแต่ว่าทริปไหนเหมาะกับกระเป๋าใบไหน เดี๋ยวเราลองมาแกะสายสักหนึ่งเส้น ลอง สะพายให้ดูนะคะ สายก็คือปรับระดับได้ เยอะเลย นี่สำหรับคนที่ใช้สายเดี่ยว สำหรับคนที่ใช้สองสายแล้วก็ตรงนี้หนึ่งเส้น ตรงนี้หนึ่งเส้นก็สะพาย สะพายหลังแบ็คแพ็คได้เลย ตรงหนังเขาก็มีความทนทานนะ คือแบบไม่ได้เป็นรอยขีดข่วนง่าย แต่ส่วนข้อเสียเราก็ต้องระวังเรื่องอะไหล่นะคะ ที่เขาจะ ถลอกง่าย ซีดง่ายอะไรอย่างเงี้ย พวกตรงเนี้ย เหมือนถ้าใช้ไปสักพักหนังก็จะรู้สึกแบบเวลาสัมผัสมันจะเหนียวเหนียวนิดนึงไหมใครเป็นบ้างนะคะ ลองคอมเมนต์ดูได้ เหมือนแค่แบบรีจับก็รู้สึกว่าแบบเหมือนเหงื่อที่มือเราไปสัมผัสหนังบ่อยๆอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นเหงื่อได้ เราก็ไปทำความสะอาดทำอะไรได้เอาเนาะ ด้านหลังก็จะมีเห็นไหม ตัวคล้องสี่จุด เขาจะมีปั๊ม mcm ปั๊มทุกอันเลยนะคะ ตัวคล้องก็มีปั๊ม ตรงนี้คือสามารถใส่อะไรได้เหรอน่ารักจะตายตรงนี้จะเป็นสีชมพูอ่อน ชมพูเข้ม สีเหลือง สีส้ม สีแดง ดูใกล้ๆนะคะทุกคน หวังว่าเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้จบก็จะตัดสินใจซื้อกระเป๋ารุ่นนี้ได้ง่ายขึ้นนะคะ ซึ่งใครที่คลิกมาดูก็คือต้องสนใจกระเป๋ารุ่นนี้อยู่ระดับหนึ่งแล้ว ลี่เชื่อว่าซื้อมาแล้วจะไม่ผิดหวังเนาะ มันคือกำลังพอดีไม่ได้เล็กไปหรือว่าใหญ่ไปนะ วันนี้ลี่ก็ต้องขอบคุณนะคะที่ดูจนถึงสุดท้ายคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันเยอะๆเป็นกำลังใจให้ลี่ทำคลิปต่อไปนะคะ แล้วก็รอดูว่าคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรซึ่งก็บอกไม่ได้นะคะ เพราะว่าเราก็จะรีวิวไปเรื่อยๆ วันนี้ขอบคุณค่ะ